สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาฟังเรื่องราวของครอบครัววิพัฒน์ความน่ารักนะคะ และก็ความใส่ใจของแม่อุ้มกับพ่อตุ้มนะคะ ที่มีต่อลูกๆนะคะ ซึ่งนะคะในคลิปนี้นะคะ แม่อุ้มนะคะก็มาเผยใจนะคะ พูดถึงเรื่องราวตอนที่คบกับพ่อตุ้มใหม่ๆนะคะ ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยทำให้ครอบครัวรู้สึกว่าขาดหายเลยนะคะ แม่อุ้มกับพ่อตุ้มจัดการได้ดีมากๆเลยค่ะ แอดเองฟังแล้วยังปลื้มใจแทนจริงๆนะคะ แอบเป็น FC ของแม่อุ้มอีกคนนึงแล้วนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ทัศนคติของแม่อุ้มกับพ่อตุ้มนะคะ ที่มีต่อลูกๆนะคะ สอนลูกได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกับแอดเลยนะคะ
ลูกสาวไปถ่ายละครพ่อตุ้มกับน้องเฟิร์ส ไปใส่นอ มินบุรีอหย่างวะ ลืมแถวมินบุรีพุ่นละ พรุ่งนี้วันนี้น่าจะทั้งวันทั้งคืน เพราะหลายฉากสวัสดีพี่ออค่ะ อยู่กับกลับมากอะเฮ็ดงานบ้านคนเดียวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่งได้อาบน้ำ น้องหม่อนก็เพิ่งกลับมาไปสอบกลับมาไปเห็นไปหมอนอ่ะไปใส่ก็เลยไปโทษตามนะลูกน่าจะไปลงไปสอบ เขาก็สอบจบนะคะจบแล้วลูกๆจบหมดแล้ว ช่วงนี้เป็นความภาคภูมิใจเป็นความอวยลูกใน Facebook พญตุ่มแล้วก็แชร์ทุกคนจะสงสัยมีคนถามไหมว่าเอ้าพ่อตุ้มมีลูกพ่อตุ้มมีลูกกับภรรยาเก่านะคะมี2คน คนโตของพ่อตุ้มอ่ะเป็นน้องพี่ใบหม่อน1 ปีรุ่นพี่เฟิร์ส แล้วคนเล็กของพ่อตุ้มที่เป็นผู้ชายหนึ่งเดียวเนี่ยใน4คนเนี่ยเป็นพี่เกิดปี49แต่เรียนรุ่นเดียวกับยูกิ เป็นรุ่นพี่แต่ว่ายูกิเขาเข้าโรงเรียนกับปี49ก็เลยได้เข้าโรงเรียนพร้อมกันกับน้อง ก็แม่อุ้มไปอยู่ตอนนั้นเขายังอยู่กับย่าอยู่กับครอบครัวพ่อตุ้มอยู่ คนเล็กอ่ะได้ อยู่อนุบาล ไล่เลี่ยกับยูกิอนุบาล3คนโต7 ขวบ8 ขวบประมาณเนี้ยไล่เลี่ยกับพี่หมอนเพราะว่าคนโตรุ่นน้องพี่หมอนปีหนึ่ง ทำไมไม่ค่อยได้พูดเขาก็ตอนเนี้ย ลูกๆไปอยู่กับแม่เขา อยู่ในความรับผิดชอบของแม่ เขาก็อยู่กรุงเทพนี่แหละคนโตก็เรียนม.รังสิตพยาบาลมหาลัยรังสิต เขาก็อยู่กับครอบครัวแม่ เขาก็มีพ่ออีกคนหนึ่งที่เป็นนายทหารพ่อไม่เพิ่นเป็นนายทหาร ก็วางแผนให้ลูกสอบนายทหารพ่อตุ้มแล้วก็ดูแลแม่เบิ่งพ่อตุ้มก็ดูแลห่างๆ ก็คือเพิ่นอีกครอบครัวหนึ่งเพิ่นไปอยู่นำแม่เพิ่นสินะ เพิ่นกับบริหารงานโดยแม่เพิ่นครอบครัวที่แบบก็คือจังแม่อุ้มอ่ะก็คือบริหารลูกเองเพราะว่าลูกอยู่นำเฮาสินะ ก็จะช่วยเหลือก็ต่อเมื่อลูกขอความช่วยเหลือ พ่อตุ่มก็คือกัน จังพ่อตุ่มนี่แล้วมาอยู่นำแม่อุ้มอย่างสินะเอ๊ะทำไมเห็นแบบโมเมนต์อยู่เนี่ยเพราะเขาก็อยู่ส่วนของครอบครัวเขาอย่างสินะย่ำเดือดร้อนลูกโทรหาก็จังค่อยได้ อันนั้นกันหรือไปหากัน นานๆก็จะได้เจอเมื่อก่อนก็เจอกันบ่อยเพราะว่าเขาอยู่กับแม่ย่า ทั้งคู่นั่นแหละแต่พอ โตแล้วเขาก็แบบมาอยู่กับแม่ แม่เพิ่นเอามาอยู่นำ แต่ก่อนน้อยๆแม่อุ้มไปเป็นแม่เลี้ยงเขาแม่อุ้มก็เห็นเด็กน้อยอยู่นำย่าแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ พ่อตุ่มแล้วรุ่นเนาะหนูจ้าแล้วสอบนายสิบ ตอนแรกไปสอบนายร้อยแต่ปีที่แล้วเมื่อติด สอบติดนายสิบ มันนี่รอบอย่างเบื่อ จ้าอย่างก็จ้าอากาศบอก ก็เหลือคนโตรุ่นปีหน้าก็น่าจะจบเพราะว่าพี่หมอนจบปีนี้พี่ปิมจบปีหน้า กับเบิ้ง แนวทางเขาก็ น่าจะมีอนาคตที่สดใสกัน คนนี้ก็สิเขาเรียนทหารเรียนนายทหาร2 ปีกันรับราชการเป็นนายสิบยกเว้นจะมีโอกาสได้ต่อเป็นนายร้อยเป็นยังไง ก็โล่งใจว่าลูกบ่ได้เกเรกันเนาะ ไม่เกเรเลยนะคะ4 คนเขาไม่เกเรเลย ขนาด เอาให้ว่าแบบครอบครัวถามว่าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่นะทั้งสองครอบครัวแล้ว ทั้งเด็กน้อยซุโมนี่ทั้ง เด็กน้อยสองคนนั่น แต่ว่า เรื่องแบบนี้ก็ไม่ทำให้เขาแบบ ไม่ได้ทำร้ายอะไรเขานะเพราะว่าเราก็แบบ เหมือนครอบครัวก็ยังเหมือนเดิมมันสินะความอบอุ่นมันยังเหมือนเดิมทั้งสองฝั่งนะสินะ มีไม่มีลูกชาย แต่ประกาศว่าได้เต็มปากนะเขาอยู่น้ำแม่เขาแค่ขออยู่เขามาสิให้ ไม่อุ้มขอไว้คนหนึ่ง เขามาสิให้เนาะ เคยคุยกับพ่อตุ้มว่า ไม่เอาไปหมดได้ไหมอ่ะตอนที่คนเดียว ไม่เอาไปหมดได้ไหมอ่ะ อย่างน้อยๆทิ้งลูกชายไว้ให้ได้ไหม ถ้ากี่น้องไปล่ำก็ไปน้ำเนื้อไปนอนในเต็นท์น้ำนอง ถ้าล่ำอยู่ไกลแถวบ้านดุงไปน้ำยาแล้วก็ เมื่อนั้นก็ มีไม่ใช่ว่าลูกชายของตัวเองน่ะคือไม่มีแต่ลูกชายของพ่อตุ้มมีแต่ว่ามันถามว่าแม่นสิทธิ์ขาดเจ้าของ คำความหมายอ่ะ ข่อยขอเขาจังอย่างเนี่ย เขาไม่ได้ให้เขาบ่ให้แล้วเนาะ กับแม่เขาก็มีมันว่าล่ะเขากับลูกเขาเนาะ ข่อยก็รู้ว่าข่อยว่านั่นแหละแต่แรกข่อยบอกพ่อตุ้มขอเขาอยู่เด้ ขอซะเป็นหยังจากคนว่าซั่นเอาให้เฮาซะเป็นหยังว่าซั่นเขาก็มาสิให้เนาะแม่ก็ <laughs> ก็คือเฮาก็บ่กล้าให้คือกันก็เข้าใจเขาอยู่ แต่ว่าขอลูกชายข่อยซะเปียงแล้ว <laughs> ก็ดูแลค่ะ ก็เหมือนลูกชายตัวเอง ก็ในลูก เขาก็ คือพ่อตุ่มลูกพ่อตุ่มก็คือลูกเจ้าของแต่ว่าก็คือตอนนั้นอะแอบหวังลึกๆว่าเขาสิให้อยู่ตอนที่ เขาสิไปนำแม่เขาช่วงอยู่ป.ใดแล้ว ป.3หรือป.4นี่ล่ะ บอกย่าว่าขอไว้เนี่ยเป็นหยังขอไว้แน่ มันขอไว้บ่ได้ก็ขอไว้จากคนแน่ ขอผู้ชายก็ได้ <laughs> พ่อมันก็เลยว่า โอ้ยเขามาสิให้ <laughs> อยากได้ว่าอยากได้นะลูกๆเขารักกันนะ เป็นเด็กดีค่ะเป็นเด็กดีทั้งหมดเลย บ่เว้ายากแต่ได้บ่เห็นเด็กน้อยบ่เห็นเด็กน้อยซุมนี้เว้ายากจักเทื่อตั้งแต่มาอยู่ เหมือนเขารู้ เราไปเป็นแม่เลี้ยงเขาเขาก็แบบน่ารักนะเขาก็น่ารักอะเด็กๆเขาอยู่ด้วยกันเขาน่ารักนะเด็กๆก็รักกันนะเขาไม่ได้อะไรนะเขารักกันเขาก็เล่นด้วยกันเนี่ย คือ แม่เห็น ตอนใหม่ๆนะ เหมือนเด็กที่เราไปเลี้ยงใส่กันอ่ะสี่คนอายุเขาไล่เลี่ยกันอ่ะสี่ยอดกุมารอ่ะตอนแรก ทุกคนมาเห็นเนี่ยอู้ พวกเจ้าก็ได้สี่ยอดกุมารตอนแรกแม่อุ้มก็มีความหวังว่าจะได้หมดนะ จะได้ทั้งสี่ <laughs> แต่ว่า ก็เขาเจ้ากับลูกเพื่อนเนาะเขาเจ้าก็มาเอา ตอนแรกแอบหวังว่าอยู่กับเราทั้งหมดสี่คน ตอนนี้เขาก็ เก่ง คือบัดพี่ต้นผู้ใดได้ก็ได้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บอกอยู่ฟ้าบวชให้ก็ได้พี่ต้น สิรอบวชอ่ะบวชเกอยู่โอ๊ยบวชเกอยู่ไปน้องบวชลูกชาย ยก เฟือด มันก็บ่พากันว่าสิบวชเพราะได้ไปก่อกองบุญเห็นบ่ผู้ใดบวชไม่อุ้มไป เฮ็ดกองบวชเลยบ่ต่ำบวชกับเฮ็ดกองบวช ใส่กองบวชหลายๆแบบบวชกับเฮ็ดกองบวช ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะเว้าหยอกกันซื่อๆแต่เราก็อยากทำบุญเนาะ ถ้ามามีลูกชายก็เอาไว้ทะแยงนั่นล่ะก็มีเนี่ย ก็อยากมีครบนะไว้ทะแยงอันนี้ก็แย่งของเขาก็ได้ดอกย่ำประสบความสำเร็จก็สิได้เห็นอยู่แต่ว่าเราจะได้เห็นบ่อยไหมก็อาจจะไม่ได้บ่อย เพราะว่าเขาก็อยู่คนละอีกครอบครัวหนึ่งเนาะเราก็ดูแลอยู่ห่างๆส่วนจังพอตุ่มเพื่อกันเราก็ซ้ำกันกับแม่อุ้มนี่แหละความการได้เห็นลูกดูว่าก็ซ้ำกันมิแต่ได้โทรคุยกัน หรือเวลาลูกเกิดปัญหาแก้ปัญหาให้เองสิ มีแต่ว่าจะโทรหาลูกไปโทรแล้ว เวลาไปถ่ายละครค่ะ น้องก็ถามหาอยู่อ้ายก็ไปเบิ่งน้องอยู่ได้มือไปเล่นอยู่ใกล้โรงเรียนนั่นมา ขี่มอไซค์ไปต้องห่วงลูก มันขี่มอไซค์ มันก็พักในกรุงเทพก็ใหญ่มันอยู่แถวรังสิตนะ เขาเองเขาไปอยู่ในหอ ลูกอีหลา ได้ลูกไผก็ดีไปค่ะ ก็มีความหวังอยู่ คือทางพุ่นคันมีเขาก็เสียย่ายเขาเลี้ยงมันบ่ล่ะทั้งนี้ก็สิแม่นเฮาอ่ะจ้ะ คันบ่ได้ก็คือเบิดหวัง <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่นี่ล่ะเฒ่าๆไปนี่ล่ะเขาว่าบ่คือไงดอกเขาวางแผนแล้วตัวแม่ วางแผนเสี่ยวหนูไปบ้านพักคนชราแล้ว แม่รู้บ่ว่าหมู่จังหลายซั่นพี่หมอนแล้วว่า แล้วเขากลับบ่แม่นว่าให้แม่ไปซื่อๆได้เด้ต้องมีเงินไปเด้หั่น แม่เหงาแม่จังสิไปนั่งคุยกับหมู่หลายๆได้ก็สิดีเลยเนาะแม่เนาะ สิบ่เป็นภาระเขาว่า จะเลี้ยงลูกยูมิกับยูฟ่า ก็ไม่ได้เลี้ยง เหมือนยูมิแต่หรือใครยูมิเขาเหมือนแบบ เขาไม่อุ้มตัวอ่อนอะ แล้วเขาไม่แข็งแรงด้วย สวัสดีพี่เทย่าค่ะ กาแฟสั่งหลายรอบแล้วค่ะวันนี้ก็สั่งอีกขอบคุณนะคะพี่เจนิตาพร น้ำหนักลงกี่โลรีวิวให้หน่อยค่ะ ขอไม่อุ้มจากวันที่11นะอันนี้นะเห็นชัดเจน หายไป10โล10โล10โลนี่ของคนอายุหลายบ่ธรรมดาเลย ไอหลานค่ะแม่อุ้ม <laughs> พี่ก็ยังว่ามีหลานเลยแม่อุ้มพี่แต้ม ถ้าเฮามีหลานมันจะไปเที่ยวได้บ่เอาอย่างนี้ทุกคนไม่ต้องมีแล้วถ้ายูกีไปเองมาเองได้หรือเขาแบบ มีคนดูแลได้ไปคอนเสิร์ตแบบเขาใหญ่เต็มที่20กว่าๆเฮานัดกันเที่ยว เฮาก็ต้องเอาผัวไป แม่นบ่เฮานัดกันเที่ยวมื้อนี้ตะวันแดงบ่ มื้อนี้ปอกุ้งเผาใส่ดีจังซี่บ่เอาสิบ่ ก็สิขอเงินพี่หมอนขอเงินแหน่เที่ยวแหน่ยุกีขอเงินแหน่ วู้ <laughs> หลายๆคนบอกเรื่องความคิดชั่วร้ายมาก ผัวก็สิเตะดีนะแต่ว่าแฟนพี่เต๋มาไม่ว่าหรอก มันพักคนชราที่ไม่เคยใจ พี่หมอนมาไว้เราได้พี่ต้นเขาว่าแม่ทั้งที่ปเหงาซะ เขาไม่เป็นไรเนี่ยจะไม่เหงาแล้วไม่ต้องมีหลานกันนะอย่าเพิ่งมี เรานัดกันเที่ยวแม่แม่เนี่ย เราก็เป็นแบบกลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องกลุ่มเพื่อนกันดีไหม สวัสดีพี่เป๊กค่ะผัวพี่ลืม ไม่ได้ให้ไป พี่แต้มแฟนพี่ยังพาไปนะ อันนี้ของหนูไม่พาไปไหนนะ เถ่ากันมากก็สิแบบ ต้องแยกย้ายกันเที่ยว อยู่เกาะกลุ่มกันผัวกับเมียมันทะเลาะกันนะ พี่ตุ้มจะอยากไปใส่ก่อนก็จะไปที่บ้านที่ละอีกจักหน่อยกันอีกจัก4-5อีก10 ปีนะ ยังคือวางแผนไว้เลิศเลิศจริงแม่พวกเราจะต้องเปรี้ยวลดหุ่นลงมาพี่แต้มเนี่ยสุดยอดแล้วพี่แต้มออกกำลังกายเดี๋ยวแม่อุ้มก็จะออกกำลังกายบ้าง พี่เป๊ก กลับมาเมืองไทยก็โทรหาพวกหนูว่าอ้าวเราไปเจอกันหน่อยไหมเจอกันแต่กลุ่มเรานะ เราก็ไปปล่อยแก่เลยเราจะได้สนใจ ตรงนี้ไม่สว่างแล้วก็ไปนู่นเหมือนพวกไอ้เฟิร์สหยงไปกันอะ พุ่นบ่อันไหนแจ้งบ่อีสานลำเพิ่นลำซิ่งบ่ หรือ ท่าสร้างบ่ ไปตัวส่วนกันตัวหม่องใดบ่เคยไปเนาะ เฮา ไปเพิ่นต้องไปน้ำพี่แต้มอีกสักหน่อยเพิ่นก็บ่อยากไปน้ำเฮาดอก อีกสัก5-6 ปี อากาศอะไรจังซี่แยกย้ายกันเที่ยวว่าจังซี่เจ้าอยากไปเที่ยวไสเจ้าก็ไปจังซี่หมู่ข่อยมีหมู่ไปใครไปนี่แม่ ข่อยคุยกับพญายตุ้มไว้และเด้ว่าเราบ่ปล่อยข่อยไปไสมาไสแต่ข่อยสิได้ไปอยู่ นี่ข่อยเล็งไว้แล้วหลายคนอยู่ในเนี่ย ข่อยสิชวนให้พี่แต้มละผู้นึงพี่ป๋อมละผู้นึงอยู่ไกลนี่ ผู้ใดอีก มีคนโสดแล้วก็ ผู้ใดผัวเผย <laughs> พี่แต้มนี่ไม่เผลอใช่ไหมไปไหนต้องไปเอาแกไปด้วยก็ได้คนพาเที่ยวก็มีแล้วไงพี่ แฟนพี่แต้มไงจะได้ไปไม่ต้องกลัวนะคนพาเราเที่ยวไง พอตุ้มนี่แกคงไม่ไปด้วย เพราะแกไม่ชอบ feel แบบ แกไม่กินเหล้าไงแกไม่ดื่มแกไม่สังสรรค์น่ะ แต่ข่อยมักหมู่อยู่เนาะข่อยมักสังสรรค์บ่ข่อยก็ไม่ได้มักดื่มนะแต่ข่อยมักมีหมู่ อยากมีหมู่หลายๆ ก็เลย ก็ดีกว่าสิเหงาอยู่บ้านมันบ่ล่ะหนึ่งในนั้นต้องมีแม่ปองว่า แม่หนูจองตัวแล้ว แม่ปองอะแข็งแรงมาก แม่ปองพี่กันพี่ป้อม พี่นุชกลับมาเด้อไปอยู่ใส่ก็กลับมาสิได้เอื้อนใส่หมอหนึ่งบ่เนาะนี่เนาะ ก็สิควงกันไปเที่ยวตัวม่วนซะแล้ว เอ้าชีวิตเป็นของเฮาเนาะ เฒ่าแล้วแหม ลูกเต้าแบบสำบายแล้วก็ ซั่นตัว แต่เพิ่นนั้นเพิ่นอยู่อั่นหน้าหม้อก็คือหูหมองอยู่หมองเศร้ากันใช่ไหม คือบริเวณใกล้เคียงตรงนี้มันมีลูกเต้าอยู่กัน สวัสดีค่ะพี่ปูเป้คิดถึง น้องยูไปถ่ายละคร คิดถึงต้องเข้าไปดูคลิปแม่ลำยองนะเอายังไปกันกินบักซีดาบอกให้อย่างเบิ่งบักคัก กินส้มดีดีสบายค่ะกินส้มกินไอติมกินส้มยุกีมากิน ไอติมเมื่อเช้าสั่งไอติมมากิน ให้มันซืนไปนะ เอาบ่ไอติมกับบักม่วงสั่งเซเว่นเส้นมากินแต่เช้านะ บ่กินข้าวไปได้หั่นน่ะกินเซเว่นเส้นแล้วก็ไปเพิ่นว่าอุ๊ยซวงแล้วล่ะว่าซั่น หวีกินสเวนเซนสวง กินเย็นๆแล้วก็ไป เพิ่นว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่กองละคร มีลูกชายพ่อตุ้ม คนนั้นนั่นเด้อ แล้วมีลูกติดได้พี่แต้ม เกิดปี49แต่เข้าโรงเรียนรุ่นเดียวกับน้องยู หมู่ข่อยไปเอากันลูกกองเอเล่ผู้เฒ่าเพิ่นหัวเราะว่าซั่นตัว อัน ลูกสี่คนสี่ยอดกุมารนั้นนอนกองกันเอเล่ แต่ยังว่าเมื่อแต่งงานแม่กับพ่อ ลูกเกาะหน้าเวทีสาบลาบสี่คน ลูกกับน้อยทั้งคู่ไล่เลี่ยกันนะ พ่อกับแม่อยู่ทั้งเวทีเจ้าบ่าวเจ้าสาว ลูกเกาะ หน้าสาบลาบพันแต่งตัวเป็นตัว แมนพ่อตุ้มมี คนโตเป็นรุ่นน้องพี่หมอนรุ่นพี่เฟิร์ส เรียนพยาบาลอยู่จะขึ้นปี 4ปีนี้อยู่ม.รังสิต คนเล็กเรียนรุ่นเดียวกับยูกิเป็นผู้ชาย เป็นรุ่นพี่ยูกิแต่ว่าเรียนรุ่นเดียวกัน จะเข้าไอ้เนี่ย ฐานอากาศปีนี้ เป็นทหารเป็นนายทหาร แล้วก็น้องยู นี่เป็นน้องสาวหล่าแต่ว่าเรียนพร้อมอาย เขาก็รักกันนะเด็กๆได้แยกกันตอนนี้ตอนเขาไปอยู่กับแม่แม่เขามาเอาไปอยู่ด้วยช่วง ประถมปลายๆ ตอนแรกขอไว้เยอะ บอกพ่อใหญ่ตุ่มพ่อใหญ่ตุ่มเราประกาศขอแต่มันเป็นสิทธิ์ของแม่เขาสินะ ก็คือเฮาเนี่ยละเฮากับประกาศให้ไผเนาะลูกเพราะอยู่ดีไม่แห้งแล้วเขาเจ้าก็มาเอาสิแม่แต่ก่อนอยู่น้ำยาแม่อุ้มไปอยู่อะเด็กๆสองคนนี้อยู่กับแม่ย่าเลี้ยงไว้เพราะพ่อตุ้มเป็นลูกชายคนเดียว แล้วก็มีลูก อายุเท่าไหร่พ่อตุ้มอายุหน่อยนะมีลูก อายุ20กว่าๆนี่แหละแกมีลูกคนแรกอะ เป็นผู้บ่าวนักเรียนสมบัติ คือแกแบบ มีความรัก แบบว่าพี่เลิฟเร็วอย่างนี้นะพ่อตุ้มอะ ในช่วงผิดพลาดของวัยรุ่นแต่ว่าเราก็แบบ ด้วยความที่ เราเป็นผู้ชายที่อบอุ่นจังซี่นะเราก็ ชอบมีการมีครอบครัวหรือแบบเราไม่มั่นใจนะพ่อตุ้มเนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบมีครอบครัวแล้วก็แบบ รักษาครอบครัวจังซี่นะ แล้วก็อยากมีครอบครัวแต่น้อยแบบซี้นะเราบ่ค่อยได้เราบ่รู้จักรสชาติแบบการเป็นวัยรุ่นเลยเด้น่ะถามเราเราบ่ได้เที่ยวบ่ได้แบบ ไม่ได้เห็นอะไรเลย แม่ผมถามว่าพ่อตุ้มเจ้าเห็นอีหยังเนี่ยบ่เห็นนะ เขามีแฟน มุ้งมิ้งกันมาตั้งแต่แบบ หนุ่ม19 20อหย่างอย่างซี่นะพี่แต้มแล้วก็แบบ แล้วก็พอเลิกกันไปลูกเล็กๆกันปะ ก็มามีอีกอย่างซี่นะ มันก็เลยแบบมันบ่ทันได้เที่ยวได้อย่างอย่างซี่นะ ซึ่งเรา เห็นโลกเยอะกว่าเขา เรามีช่วงชีวิตที่ได้เข้าแบบมากรุงเทพมาใช้ชีวิตสินะ ก็เลยเราก็เลยเป็นผู้ชายที่แบบค่อนข้างคลีนค่อนข้างสะอาดเลย ใช่เขาพ่อแม่เขาจะเอาใจแล้วก็ให้เรียนหนังสือเป็นเด็กนักเรียน ป้าตุ้มจบครูจากราชภัฏอุดร ก็ในช่วงที่อยู่ปี 4มาก็มีน้องปิมอ่ะนั่นแหละเขาน่าจะเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยความรักวัยรุ่นเนาะมันก็จะ มันไม่ใช่ว่าจะรอดทุกคู่สินะ แต่สำหรับเราชีวิตโคตรคุ้มค่า โลดโผนเที่ยวกับเพื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างนุ่มเห็นชีวิตเยอะค่อนข้างจะเยอะเยอะกว่าพ่อตุ้มเพราะด้วยอายุเรามากกว่าเขาด้วย อายุห่างกันที่ห่างกัน แล้วเป็นพ่อห่างหน่อยแต่อายุ29 ปีแล้วเมาแม่อุ้ม นี่เมาม้อยผัวซะเลย ไม่ได้เมาม้อยนะแต่ว่าเล่าให้ฟังทุกคนอยากรู้ไงว่าเอ้าเห็นพ่อตุ้มโพสไม่ค่อยโพสถึง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อายุ29 ปี ลูก คนหนึ่ง7 ขวบคนหนึ่ง4 ขวบบักอินเตอร์ ตอนนั้นมากกว่าแม่อุ้มอ่ะ4 ขวบเนี่ย ลูกหน่อยๆอ้อย่ออยู่ นอนกล่องกันเอเลี่ย4 คน ก็แอบหวังนะว่าจะได้หมดตอนนั้นน่ะ เป็นอย่างแม่อุ้มคือว่าได้กระตือรือร้นที่จะมีลูกใหม่เพราะมันก็มีแล้วไง วันนี้น้องไปถ่ายละคร เลย สวัสดีนะคะพี่นาสวัสดีนะคะบางคนก็จะไม่รู้เพราะพ่อตุ้มไม่ค่อยจะได้พูดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยจะได้มาออกสื่อด้วยกันเพราะเด็กๆเขาก็ไปอยู่กับอีกครอบครัวนึงตั้งแต่เล็กๆก็ไม่ใช่เล็กหรอกช่วงประถม เขาก็อยู่แม่ไปอยู่น้ำแม่เขาแล้วก็พอไม่เขานะที่เป็นพ่อเขาก็เป็นนายทหารยศ ค่อนข้างใหญ่นะอยู่ในเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยพ่อไม่เพิ่นน่ะ2 คนน่ะลูก2 คนนี่เด้เนี่ย เขาก็อยู่กับครอบครัวนั่นอย่างสิแม่ แล้วเราก็เป็นพ่อตุ้มก็เป็นพ่อแต่ก็ดูแลห่างๆแต่ก็โทรหาลูกหาอะไรตลอด สวัสดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจลูกชายเราสอบติดอันจ่าอากาศบ่ เรารุ่นเนี่ยเพราะว่าเราว่าน้องเรียนบ่ค่อยเก่งแต่ความพยายามเข้ามาติวนานแล้วนะเขาเข้ามาติวในกรุงเทพนานตั้งแต่จบม.3 เห็นพ่อตุ้มโพสก็ตกใจพี่ดาตกใจเหรอคะไม่ค่อยได้พูดถึงบางเที่ยกะ พอได้ว่าปุ๊บเขาก็จะต้องได้เท้าความขึ้นมาอุ้มเท้าความมันคือเป็นการแบบ เมาหมอยหรือที่จริงแล้วมันก็ต้องเท้าความเราเป็นคนที่อยู่ตรงหน้าสื่อเนาะคนก็อยากรู้ความเป็นไปเป็นมาถามว่าแม่อุ้มควรพูดไหม มันก็ไม่ควรพูดหรอกแต่ว่ามันก็ต้องทุกคนก็ต้องถามอยู่ดีว่ามันความจริงก็คือความจริงว่ามันเป็นแบบนี้มัน ก็เป็นพ่อห่างแม่ห่างทั้งคู่นี่แหละมาเอากันนะพ่อตุ้มเราก็อาจจะห่างแต่หน่อยแน่เพราะอาจจะมีความรักเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ในช่วงมีลูกคนแรกแกก็อยู่ปี 4นะ งงกันว่าปี 4ไหนก็มีลูกว่าแบบเนี้ย ผู้ชายไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม <laughs> ลูกว่าติดท้องเขาเนาะ แม่อุ้มมีพี่ใบหม่อนอายุ25ปัดลูกยังใหญ่ท่านน่ะ25น้องอยู่31มีน้องอยู่30 31ลูกเป็นสาวแล้ว แต่ว่าเขาก็เฒ่าไปเฒ่าไปเรื่อยๆเนาะ พอตุ้มมา อยู่แม่อุ้มอายุ29แม่อุ้ม33พูดได้เพราะตุ้มแกก็พูดได้เหมือนกันแต่ว่า คือน้องไม่ได้อยู่หน้าสื่อตรงนี้เราก็เลยไม่ได้พูดถึงลูกๆกันไงแต่แล้วพออย่างเงี้ยเราก็พูดถึงกันอยู่ก็โทรหากันอยู่ ก็ เวลาไปบ้านแต่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ได้เจอกันนานเจอกันกับลูกชายก็ล่าสุดไปหาน้องอยู่ที่วัดอะไรอยู่สายไหมอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งน้อง ไปหาน้อง หาพ่อ อย่างมาเอาเวลามากเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้คือให้ลูกมาจะมันเอามอเตอร์ไซค์มาขี่ในกรุงเทพขี่มอเตอร์ไซค์ มาอยู่กรุงเทพตอนม.3ขอมาเรียนในกรุงเทพตั้งแต่จบม.3พี่ใหญ่มาเรียนยวนนี่ ถูกเราก็ต้องพูดเราจะไปเอานี่มันคือความจริงความจริงก็คือเราต้องเล่าให้กันฟัง ว่ามันเป็นแบบนี้ คอยกับว่าเป็นผู้สาวฮะ ลูกกับสองเขาแบบ เล่ากับครอบครัวเดียวหั่นล่ะแต่เรา แฟนคนแรกเราหั่นล่ะแล้วเราก็มีลูกสองคน แล้ว คนสมัยนี้นะ มันก็ยืมกันได้แน่ไปเลยแน่ สวัสดีพี่กันค่ะ จะไม่อุ้มลูกสอง กับผัวสอง คนก็ถามมาอีกนะ แล้วน้องใบหม่อนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นมันว่าแมน อันนี้ลูกสองคือผัวสอง อันนี้บอกแบบบ่ได้ หยาบคายได้ขอตัว <laughs> มีสามีสอง <laughs> แม่บอกโอ๊ยแล้วกูละเมื่อยน้ำ คือ จังว่าบ่ได้อยู่น้ำกันแหละพี่นามันคือพ่อมันคัก แม่อุ้มถามว่าตอนน้อยๆจะอุ้มมันโดดบันไดปะเนี่ย ได้ถามแม่ว่าตอนน้อยๆเจ้าได้อุ้มมันโดดบันไดบ่มันคือเจ้าแท้มันสิอาภัพไม่ได้อยู่นำกันตอนแรกไม่ได้อยู่ยังไงก็อยู่แต่อยู่นำกันอยู่ตอนนี้นะแม่นตอนนั้นก็คือเขาบ่ได้ไปนำแม่เขาไงตอนน้อยๆแม่อุ้มไปอยู่แม่อุ้มก็ได้เลี้ยง คือเขาอยู่อนุบาลอยู่ตอนนั้น แต่พอโตแล้วแม่เขาแบบมีครอบครัวมีอะไรเขาก็แบบ มารับลูกไปเลี้ยงดูนะ สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้แม่ย่าข่อยก็ดีนะปู่ก็ดี ดีเบิด ดีฮอดย่าทั้งขางดีเบิดซุ่มเบิดแซงเพิ่นนั่นล่ะ บ่แม่นว่าย่องเพิ่นดีเพิ่นดีเบิดอีหลี บ่แม่นว่าบ่แม่นเพิ่นเขาเจ้าเบิ่งอยู่บ่ว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งอยู่ในนี้ดอกแต่ว่า เขาเจ้าดีอีหลี วันนี้เราก็เลยว่า มันอยู่ที่ข่อยนี่ สมบัติกับสมบัติข่อยข่อยเป็นลูกชายผู้เดียวแล้วแต่แล้วว่าซั่น เอาบ่ได้ต้องถามนะปู่ก็ยังโอ้ก็แล้วแต่มันแหละเนาะว่าซั่นมันไปเอากันแล้วก็ มันหักคือลูกคือเต้าแล้วแต่มันสิปู่ย่าว่ามาสิกัน เขาก็สบายใจเพราะว่าเรารู้นะว่าการขอแบบเนี้ยทางกฎหมายอ่ะมันมีผลต่อกฎหมายต่อมรดกต่ออะไรทุกอย่าง เด็กน้อย4คนนี้จะต้องหาร4จังสิไหม ซึ่ง มันไม่ใช่ธุระของเด็ก2คนนี้เลยด้วยซ้ำ ส่วนของพ่อตุ้มเนี่ยเข้าใจป่ะ แต่ว่าเล่าก็คือ ลูกจะต้องเท่าเทียมกันนี่คือพ่อตุ้ม ซึ่งแม่หมวยคิดบ่ได้ในตอนนั้นว่า ก็เลยคิดอยู่ว่าจะไม่เปลี่ยนนามสกุล ก็ได้แต่ใช้นามสกุลให้เหมือนลูก มันจะได้ไม่เหลื่อมล้ำพ่อตุ้มบอกไม่เป็นไรเปลี่ยน ก็คือเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวในเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแต่เราไม่อุ้มกับท่านในมั่นใจ สิอยู่ร่วมกันได้บอกว่าสิไหมบางทีนะเราแต่งงานกันใหม่ๆนะ ปีแรกก็ยังไม่มั่นใจอยู่นะว่าสิอยู่ร่วมกันได้บอกว่าสินะ ก็อย่าเฝ้าเถอะแต่เราบอกว่า ข่อยย่างเขามาหาเจ้านี่ข่อยมั่นใจเด้ แต่เจ้าย่างเขามาหาข่อยเจ้ามั่นใจซ้ำใด เราเจอคำถามนี้ แม่อุ้มพ่อคำถามนี้ว่า เฮาย่างเข้าไปหาเขาเฮามั่นใจซ้ำใดไหม ก็เลย ไหนๆก็ ตกเอาไม่ <laughs> ตกกันไหนๆก็ คงไม่แต่งงานอีกแล้วล่ะ ก็น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ แต่ยังไงก็เลือกแล้วก็คงต้องแบบอดทนให้ถึงที่สุดก็เลยเอาลองเบิ่งแต่ว่าเราดีกับลูกกับเต้าสิ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาที่ไปของครอบครัวเอ๊ะทำไมเด็กถึงใช้นามสกุลพ่อเลี้ยงเนี่ยขอบุตรบุญธรรมค่ะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง สวัสดีแม่เกสรค่ะอันนี้ว่าประวัติครอบครัวฟัง แมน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 ค่ะแม่นวลจันทร์แมน อันนี้จริงค่ะจริงพ่อตุ้ม เป็นคนที่ครอบครัวเขาเป็นคนคิดบวก ครอบครัวพ่อตุ้มจะคิดบวก คิดแต่เรื่องดีๆจะ แม่อุ้มสังเกตเป็นญาติพี่น้องเขาอะเขา support กันแต่เรื่องดีๆเขาจะช่วยกันทุกอย่างคนนี้เป็นอย่างนั้นปะเขาสิแลซอยกันเอาเป็นเอาตายแบบ ไม่เห็นเขาแบบ ไม่ช่วยกันสักครั้งหนึ่ง ไม่ว่าสมมุติว่า อย่างลูกพี่ลูกน้องพ่อตุ้มอะน้องอีกคนหนึ่งตะกี้เรียน พ่อแม่ พาวเวอร์ส่งเรียนบ่พ่อเขาเจ้าโฮมเงินกันส่งหลานเรียน โตเด่นเด่นเลยคือยาปอเราเป็นสาวโสด เราเศร้าเฮ็ดงานอยู่นี่แล้วเดี๋ยวนี้เราไปเฮ็ดงานอยู่บ้านที่บอกถึงเราดูๆเราอยู่ในกลุ่มบ้านพร้อมมาไล่หลานเรายังไห้เต่าทุกมือเนี่ย ใครที่ไปเห็นลำพองสงคำพา ที่โตภาษาอังกฤษย่าป่ออยู่กลุ่มไล่ยูกิตั้งแต่อยู่หมอลำ ทุกคนจะรู้จักคำว่าย่าปอย่าปอคนนี้เป็นน้าพ่อตุ้มนะเป็นน้องสาวแม่ แต่ support แบบ support ยูกิเนี่ยฮั่งคักแล้วหรือตนแล้วว่าหรือตน แม่ พรุ่งนี้ถ่ายละครถึงวันที่26เลยค่ะแม่วันเพ็ญ แล้วก็27เปลี่ยนสถานเปลี่ยนโลอาจารย์นั่นโทรมาเมื่อเช้านี้ว่าเปลี่ยนเด้อเปลี่ยนมาถ่าย MV ในกรุงเทพเพราะว่ามันต้องใส่อย่างหลายอย่าง <coughs> สวัสดีค่ะแม่มาสวัสดีนะคะ มันต้องใส่ อย่างหลายๆอย่างคนไปขอนแก่นบ่ได้บ่ไหวก็เลย เราสิหาโลในกรุงเทพเปลี่ยนแผน ก็ดีเราไม่ได้กลับไปขอนแก่นอีกเพราะเราต้องกลับมางานวันที่28ที่นครปฐม
เป็นความคิดที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ความคิดของแม่อุ้มนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเยอะๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้ลูกสาวคิวงานเยอะมากเลยนะคะ ทั้งงานละครและก็งานเพลงนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆจากเพจของแม่อุ้มทิติรัตน์และขอบคุณแม่อุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ